สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aye Around นะคะ วันนี้เราก็เปิด เอ่อ ไม่อยากใช้คำว่ารายการเลย เราก็เปิด episode นี้นะคะ ด้วยการที่เอ่อเดี๋ยวเอจะพาทุกคนไปซื้อของทำขนมจีนน้ำเงี้ยวฝากให้กับน้องสาวของเราน้องฟ้าใสนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขาในเรื่องของเอ่อการเรียนและการฝึกงานในสาย agedcare ที่ประเทศออสเตรเลียกัน แต่ว่า คือเราอะทราบมาว่าน้องน้องฟ้าใสเนี่ยเขาคิดถึงบ้านมากด้วยความที่เขาเป็นคนเชียงใหม่ วันนี้นะคะพี่เอกก็เลยจะทำให้น้องฟ้าใสเขาหายคิดถึงบ้านเขาด้วยการทำขนมจีนน้ำเงี้ยวไปฝากเขากัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะว่าประสบการณ์ของน้องฟ้าใสจากการเรียนและฝึกงานใน agedcare เป็นยังไง ไปไปซื้อของกันก่อน ทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับน้องฟ้าใสแล้วนะคะ แล้วก็เราจะเอาอันนี้มามอบให้สาวเหนือของเราหลังจากที่จากบ้านมานานทำไม
ขอบคุณค่ะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวค่ะ
<laughs> ไม่ได้กินนานแค่ไหนแล้ว
ห้าเดือนแล้วค่ะ
จริงปะ
จริง
ตั้งแต่มาไม่เคยได้กินน้ำเงี้ยวเลย
ไม่ได้กินเลย หนูไม่ได้กินเลย
โอ้ย อาจจะแบบผักมันอาจจะไม่ค่อยตรงสเปคของน้ำเงี้ยวเท่าไหร่นะ
อุ้ยตรงตรงค่ะ
เพราะว่าไม่มีต้นหอมที่บ้าน
ครบสูตรค่ะค่ะ อีกนิดนึงเป็นนะเปิดร้านได้แล้วนะคะพี่
เอ้ ยเราจะเอาเข้าไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนปะ
เรียนหนูเข้าไปแช่ก่อนก็ได้ค่ะ
เออเออแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อ
ได้ได้ ได้
อ่าทุกคนคะตอนนี้เราก็มานั่งได้สถานที่ในการที่จะคุยกับน้องฟ้าแล้ว
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเออเดี๋ยวเราจะมาเข้าคำถามกันเลยแล้วกัน ก็คือตอนนี้น้องฟ้า ต้องบอกก่อนว่าน้องฟ้าเป็นนักเรียนมาเรียนมาเรียนเอ่อที่ออสเตรเลียเนี่ย ได้ก็เกือบครึ่งปีแล้วเนาะมากับ
ห้าห้าเดือน
เออเออมากับพี่เอก็คือมาเรียนภาษา
อ่ะใช่
แล้วก็น้องก็มีโอกาสได้ไปเรียน individual support ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทีเนี้ย น้องก็คือฝึกงานสดจบแล้ว แล้วเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยตื่นเต้นแทนน้อง แล้วก็อยากเอาแบบ เรื่องราวของฟ้าใสมาแบ่งปันให้คนอื่น ก็เลยเกิดเป็น episode นี้ขึ้นมา ก็คืออยากจะมาถามเกี่ยวกับเรื่องการเรียนและการไปฝึกงานของคอร์สนี้ว่ามันเป็นยังไง
อืม
มันแบบ มันสนุกไหม มันยากไหม เรียนยากไหมอะไรใด ๆ เนาะ อ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาเข้าคำถามแรกกันอ่ะเดี๋ยวอันดับแรกขอถามเรื่องเรื่องเรียนก่อน
ค่ะ
ก็คืออย่างอย่างที่บอกกันว่าฟ้า ความที่มาเรียนภาษาใช่ป่ะ ก็คือตอนน้องมาแรก ๆเลยเนี่ย ก็คือน้องมากับกับพี่เอผ่าน Around Edu เนาะ
ใช่
เราก็รู้ว่าน้องอ่ะ ภาษาน้องคือ elementary เลย ถูกป่ะ เออ แล้ววันที่น้องจะไปเรียนเนี่ย น้องก็มาปรึกษาพี่เอว่าหนูกลัวหนูเรียนไม่ได้
อืม
เออ แต่พี่เอก็คือบอกเฮ้ยเฮ้ยพี่เชื่อว่าเราเรียนได้ เพราะว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น ฟ้าก็ บ้ายออ่ะ
<laughs>
ได้ค่ะ ถ้าพี่ว่าได้หนูก็ได้เออ
หนูก็ได้
ก็เลยตัดสินใจลงเรียนเลย แล้วเป็นไง
ใช่
มันยากปะพอไปเรียน
ภาษาไม่ยาก
ไม่ individual support อะ
อ๋ออินเดียสอบไม่ยากเลยคือคือมันมันเป็นการเรียนออนไลน์อะพี่เอคือ
เออเออเออ
เราจะมีเวลาเป็นตัวของเราที่เราต้อง manage ตัวเองว่าต้องเรียนเวลานี้ถึงเท่าไหร่แล้วเราจะมีเวลาอ่ะสมมติว่าคำศัพท์เราไม่รู้จริงๆอ่ะเราจะมีเวลาหาเราไม่ต้องไปรีบขนาดนั้นเพราะว่ายังไง
อืม อืมอืม
teacher ก็คือจะ record วิดีโอไว้ให้เราอยู่แล้วใช่
อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าเราแค่ organize ตัวเองดีๆว่าแบบต้องจัดการยังไงให้มันทันเรียนเพื่อนเขากับทันเรียนบทเรียนต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
ใช่
ก็คือก็ได้มาวันก็ก็ได้แหละเพราะน้องจบแล้ว
ได้ได้ <laughs>
แต่ว่าเรียนควบ
เรียนใช่หนูเรียนควบ
เป็นยังไง
นึก
ทำงานด้วย
เหนื่อยเหนื่อยมากเพราะว่าเพื่อนถามว่ามึงอุ๊ย <laughs> ทำไม busy ขนาดนี้คือหนูไม่มีเวลาแบบไปกับเพื่อน
เออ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  เออเออเออ
เพราะว่าเพื่อนถามว่าว่างไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเรียนภาษาตอนเย็นเลิกก็สามทุ่มกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วพออีกวันหนึ่งวันจันทร์มาอ๋อเดี๋ยวไปฝึกงานตอนเช้า
อืม
เลิกก็สามโมงเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก็ไปเรียนตอนเย็นอีกอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างนี้
คือคือที่เอาฟ้ามาคุยวันเนี้ยนอกจากที่ว่าเรื่องคอร์สที่เราเรียนจบแล้วด้วยเนี่ยก็คืออยากจะให้น้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆคนที่มาเรียนที่นี่เลยคือน้องแบบ full day ทั้งวันคือนางก็ไหวของนางนางนางเป็นคนอึดอะด้วยความที่มี background เป็นพยาบาลมาด้วยความพยาบาลมันจะมีความอึดอยู่ในนั้นเนาะ
<laughs>
แล้วน้องคือแบบทำควบคู่กันไปสามอย่างในหนึ่งวันได้อันนี้ยอมใจนับถือก็ถือว่ามันก็ pay back ตรงที่ว่าเออเนี่ยมันก็จบละทั้งภาษาเราก็จะจบละตัว individual support ก็จบละแล้วก็ฝึกงานก็เสร็จละ
ตัวนะใช่ ใช่ค่ะ
เหลือแต่แค่เอาใบ certificate ไปสมัครงานแล้วตอนนี้ถูกปะ
ใช่ค่ะ
เออทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในส่วนของเรื่องฝึกงานบ้างเนาะก็สำหรับแบบอันเนี้ยคือมันเป็นแบบมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นไอเดียให้กับใครที่แบบกำลังคิดว่าอยากจะเรียนคอร์สนี้แล้วกลัวไงว่าเออมันจะเรียนยากหรือเปล่าแล้วก็แบบไม่อยากทำงานกับคนแก่คนพิการไม่ชอบมันยากคือกลัวไปหมดจนแบบไม่กล้าเรียนอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ได้ อืม
ทีนี้ความที่ฟ้ามีโอกาสได้ไปฝึกงานแล้วพี่ก็เลยอยากจะอ่ะให้ฟ้านะคะช่วยแชร์ประสบการณ์เรื่องการไปฝึกงานให้กับอ่าคนที่กำลังฟังอยู่ว่าการไปฝึกงานเนี่ยเราไปฝึกที่ไหนแล้วก็ฝึกยังไงมันเป็นยังไงมันยากเปล่า
ที่หนูไปฝึกคือโรงเรียน offer ที่ฝึกงานให้เลยแล้วหนูก็เลยไปฝึกที่ต้องบอกชื่อ
ไม่ต้องบอกก็ได้เออว่า
<laughs> อ่ามันมัน
เผื่อโดนแบนเออเออ
ใช่ มันมันเป็นมันเป็น facility หนึ่งที่มีแต่ disability คือคนพิการหมดเลยค่ะก็คือจะ
อ่า
แยกบ้านเป็นหลัง
อืมอืมอืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วในแต่ละหลังก็จะมี client อยู่สองสองท่านสองคน
ที่นี่เขาจะเรียกคนไข้ว่า client
ใช่ใช่
client ที่แปลว่าลูกค้าเออเออแต่ศัพท์ทางแพทย์มันจะเป็นเหมือนแบบ
<laughs> ก็ เป็น patient
เป็น patient หรือเป็นคน่ไข้นั่นแหละ
ใช
เออ
ก็คือในแต่ละหลังก็จะมี client สองสองคนสองท่านในนั้น
อ่า
แล้วก็เขาก็จะมี shift ของของ support worker
อ่า
ที่จะแบบเช้าอ่า day shift night shift afternoon shift ในการดูแลยี่สิบสี่
อ่า
ชั่วโมงในคนในคนใน client แต่ละแต่ละท่านซึ่งอ่าจำนวนของ
อ่าอ่า
support worker ที่จะไปดูแลขึ้นอยู่กับความหนักเบาของของอาการของ client
เออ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 ก็คือถ้าเป็นมากก็อาจจะสองคนหรือสามคน
ในแต่ละบ้านเนี่ยค่ะ สองคนใช่ที่ต้องแบบ support
อ่า แต่ถ้าแบบคนที่ดูแลตัวเองได้ประมาณนึงก็อาจจะแค่คนเดียว
transfer นั่นนี่นั่น ใช่ค่ะ
ไป support ที่นี่เขาจะเรียกว่าคือหลังจากที่เราเรียนจบคอร์สนี้แล้วเนี่ย งานที่เราจะไปทำเนี่ยมันก็คือชื่อว่า support worker
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออมันจะคนละอันกับ social worker นะคะ support worker เนี่ยก็คือจะทำงานเป็นเป็นคนที่ไป support คนพิการหรือว่าคนชรา
คนชรา
เอออ่ะ
แต่ว่าที่หนูไปฝึกก็คือคนพิการไม่มีคนชราเลย
คนคนพิการ only disability only เออเออ
ใช่ที่จะใช่ค่ะก็ มันจะมีความยากคือตอนแรกก็คือเรื่องภาษาของหนูเลยที่เป็น barrier หนู
นี่เป็น barrier
อืมใช่ เพราะว่าครั้งแรกเลยเข้าไปเนี่ยวันแรกคือไปนั่งฟังส่งเวรตอน handover ไง
<laughs> เออ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เออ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 
<laughs> ใช่หนูฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าวันที่สองหนูเริ่มรู้เรื่องเพราะว่าแบบหนูอ่านอ่านอ่านแบบอ่านชาร์ตอ่านอะไรเงี้ยของของ client แล้วทำให้รู้ว่าอ๋อสิ่งที่เขาเขาส่งเวรอ่ะมันคือคำคำคำนั้นนะอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้ว่าอ๋อคนนี้เป็นอย่างนี้นะก็เลยทำให้เข้าใจมากขึ้นแล้วพอวันที่สามวันที่สี่ไปอ่ะมันก็ง่ายง่ายง่ายเลยใช่มันไม่ได้ยาก
เออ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  อืมอืมอืม เออเออ อ่า โอเค
ใช่
ทุกคนก็คือหลังจากที่เรานั่งคุยกันไปสักพักใช่ป่ะก็มีคนมานั่งแถวนี้เต็มไปหมดแล้วเสียงมันแทรกเข้ามาเราก็แบบเนี่ยเราต้องบังไม่ให้ไม่ให้เขาเห็นเราแล้วเราไม่ให้เราเห็นเขาก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะขอไปคุยที่อื่นต่อแล้วกันเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องฟ้าใสต่อกันที่อื่นค่ะทุกคน
ได้
ทุกคนก็คือตอนนี้นะคะ เราก็ต้องขออนุญาตมาคุยกันในรถ เพราะว่าข้างนอกเสียงดังจริงๆ ไม่ได้ก็คือไม้ตายก็ต้องมาคุยในรถ <laughs> หลายคนแล้วที่สัมภาษณ์เราต้องมา end up ในรถเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราให้น้องฟ้าเมาส์ไปต่อในเรื่องของตอนที่น้องไปฝึกงานเมื่อกี้เราค้างกันไว้ที่อ่าภาษามันเป็น barrier ของเราเนาะแต่ก็น้องฟ้าก็ผ่านมันมาได้ด้วยดี
ใช่ค่ะ ผ่านได้มันมันมันไม่ได้ยากคือเราจะคุ้นชินกับสำเนียงของเพื่อนร่วมงานเราแล้วก็กับกับอ่า client
อ่า
ใช่มันไม่ยากมันไม่ยากพี่เอ
คือคือตอนแรกมันยากแต่พอมันผ่านจุดนั้นไปแล้ว
<laughs> ใช่
มันก็จะเริ่มลงตัวแล้ว
ลงลงตัวใช่ค่ะ
เออเพราะว่าเขาเข้าใจได้
เราพอเรา ใช่เขาเข้าใจเราแล้วหนูก็บอกแล้วว่าแบบหนูเพิ่งมาที่นี่ห้าเดือนเขาบอกโอ้แค่นี้แค่นี้ยูก็เก่งมากแล้วบอกหนูเลยให้กำลังใจหนูแล้วหนูก็แบบฮึบ
เออ เออ
ใช่
แล้วก็ผ่านมันมาได้ด้วยดี
ใช่แต่ว่าแบบถ้ามีคำถามอะไรที่แบบเราสงสัยอะหนูก็ถามหนูก็พูดไปเลยเขาก็เข้าใจเราค่ะ
อ่า
เขาไม่ไม่ไม่ได้มาตำหนิว่า grammar you ผิดนั่นนี่นี่นั่นไม่มีเขาพยายามเข้าใจเราใช่
เออเออเออเพราะงานเราส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของการ support ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นรูปแบบประมาณไหนไหนลองพูดให้ให้ให้
ก็ อาอย่างยกตัวอย่าง ถ้าเราอยู่ morning shift ใช่ไหมคะเราก็ต้องไปปลุกลูกอ่าปลุก
อ่า
client ขึ้นตื่น
อ่าอ่าพี่เอช่วย
ปลุก client ขึ้นตื่นแล้วก็พาอาบน้ำ support
อืมอืมอืม
grooming แต่งตัว showering ทุกอย่างเลยค่ะบางทีถ้าเป็น
อืม
client ที่เป็นผู้ชายก็ต้อง shave shaving ให้ shave ให้ใช่แล้วก็
เออ
ทุกอย่าง พาไปถ่าย เปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยน pad
อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็ถึงขั้นทำ breakfast กับ lunch morning tea afternoon tea ต้องต้อง
อืมพูดพูดง่ายว่าไปช่วยเขาในเรื่องของ routine
routine ทุกอย่างที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย
เราไปช่วยเขา
ใช่แม้แต่การป้อนข้าว feed feeding เราก็ต้องทำอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ในบาง client เขาเขาเขาอาจจะกินได้เองบ้างแต่พอ ใกล้ๆหมดจานเขาไม่สามารถที่จะ ที่จะแบบ
อ่า
ตักได้เองเราก็ต้องไป support เขาซึ่ง client ทุกคนเขามี
อ่า
routine เหมือนเหมือนคนปกติเลยกินกาแฟตอนเช้า
อ่า
อ่ามีขนมปังคือกินกาแฟแบบเหมือนคนเราเลยพี่เอแบบ
เออเออเออ
ไม่ไม่ไม่แปลกเลยเหมือนว่าเราแค่ไปช่วยเขาทุกๆอย่างที่เขาทำไม่ได้เลย
อ่า อ่า อ๋อเออเขาก็คือเหมือนเราทุกอย่าง
ถึง ใช่ค่ะ
เหมือนคนทั่วไป
มวนทั่วไปเลย
แต่แค่เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เราก็ไปช่วยเหลือเขาตรงนั้น
ใช่
แล้วเราน้องฟ้าฝึกงานวันละกี่ชั่วโมง
หนูทำเจ็ดถึงสามแปด
เจ็ดถึงแปดชั่วโมงเพราะว่าเบรกด้วยใช่ไหม
เจ็ด ใช่เบรกแค่ half an hour เองค่ะ
เออ อ๋อก็เจ็ดชั่วโมงครึ่ง
ใช่แต่ว่าเขาก็รวมให้หนูไปแปดเลยใช่
ก็เป็นแปดเออดีดีก็เท่ากับว่าเราฝึกกี่อาทิตย์
แล้ว สามอาทิตย์กับอีกหนึ่งวัน
สามอาทิตย์กับอีกหนึ่งวันก็ complete
ใช่ใช่ complete เอ่อ ร้อยร้อยยี่สิบชั่วโมงใช่
ร้อยยี่สิบชั่วโมงก็คือพูดง่ายว่า สำหรับ หลายๆคนที่อยากเรียนคอร์สเนี่ยน้องฝาแบบ recommend ป่ะคือแบบเผื่อใครเขากลัวเขากังวลอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ recommend ไม่ต้องกลัวค่ะคือ
มันสนุก
มันสนุกแล้วก็ถามว่าเรียนไป
เออ
ได้ผลแน่นอนคือคุณได้ใช้ทุกอย่างทั้งคุณจะได้พัฒนาภาษาไปในตัวเลย speaking listening ได้ได้ฝึกสอบตลอดเวลา
เออ เออเออ
ใช่เวลาเวลาแบบได้ดูแลได้ทำงานจริงๆแล้วก็
อืม
มีมีการเขียนชาร์ตอะไรนิดหน่อยแต่ว่า มันไม่ได้ยากค่ะเขาจะมีฟอร์มให้แค่เรารู้คำศัพท์เดี๋ยวเราจะชินเราจะคุ้นชินกับศัพท์ในนั้นเอง
อ่า อ่าอ่า
แค่นั้นเลยแล้วก็แค่ใช้ความกล้า
เออเออเออ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวทำไปเลยแล้วก็
เออ
ทำหนูคิดว่าแบบทำดูแลเขาอะแล้วเราจะได้สิ่งดีๆกลับมาหมายถึงว่า เราช่วยเขาไงเป็นงานที่ช่วยคนอื่นเงี้ยค่ะมันมันได้สิ่งที่ดีแบบ
เออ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  โอ้ยอมงลงอมงลงค่ะ
กลับมาแน่นอนจริงๆจริงๆเพราะว่าแบบหนูไม่ได้รังเกียจเลยที่จะแบบอ่ะไปเปลี่ยนแพมเพิร์สเขาไปช่วยเขาอาบน้ำหนูไม่ได้รังเกียจเพราะว่าณจุดๆนั้นอะ
เออ
เราจะ happy ถ้าเห็นว่าเขาอะ สามารถมี routine ของเขาที่แบบเป็นปกติ
complete
ใช่ complete กินกาแฟกินข้าวเช้ากิน
อ่า
morning tea อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แบบมันจะเป็นอีก
อ่าโอเค
feel หนึ่งเลย
อืมตอนนี้นะคะก็จะเป็นรีวิวในคอร์สของ Individual Support นะคะ Certificate three in Individual Support หรือว่าที่หลายๆคนรู้จักในคอร์สของ Aged Care นะคะ ก็คืออยากจะให้น้องๆทราบว่าคอร์สเนี้ยมันเป็นคอร์สที่รวมทั้ง Aged Care แล้วก็ Disability เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนของตัวน้องฟ้าเองเนี่ย ได้มีโอกาสไปฝึกงานในส่วนของ Disability Support แล้วน้องฟ้าก็
ใช่ค่ะ
recommend มาว่าเป็นงานที่สนุกเรียนก็ไม่ได้ยาก ไปฝึกงานก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ได้รู้ความรู้สึกดีๆกลับมาด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งคอร์สที่ recommend นะคะ ก็วันนี้พี่เอต้องขอบคุณฟ้าใสมากๆที่มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ข้อมูลดีๆ ให้กับน้องบางคน หรือเพื่อนๆบางคนที่เขาอยากจะมาเรียน คอร์สนี้ but have no idea หรือว่ากำลังกังวลแล้วก็กลัวว่ามันจะเป็นอะไรที่ยาก มันเป็นอะไรที่ไม่ไม่ไม่น่าสนุก หรือเป็นอีกคอร์สหนึ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวน้องฟ้าได้ certificate มาแล้ว ก็จะไปทำงานหางานทำในด้านนี้สาขานี้ด้วย
ใช่
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาขานะคะที่มีผลตอบแทนกลับมาให้เราอย่างดี เช่นเดียวกันสำหรับใครที่สนใจอยากเรียนคอร์สนี้นะคะ น้องๆคนไหนที่อยู่ในประเทศออสเตรเลียแล้วนะคะ ทักทายมาหาพี่เอได้นะคะ ก็เดี๋ยวพี่เอทิ้งนี่เลยเป็น ไลน์ แอดนะคะของ บริษัทเอเจนซี่ของพี่เอเองนะคะ แล้วก็สำหรับ episode หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรยังไง ก็ อย่าลืม subscribe แล้วก็กดติดตามกันจะได้ไม่พลาดนะคะว่า episode หน้าพี่เอจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้ทุกคนวันนี้ พี่เอแล้วก็น้องฟ้าใสขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ตามกันค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณฟ้าค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่เอ